ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะเราจะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการท่องเที่ยวหรือว่าสถานการณ์ต่างๆ ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดี มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณธีรยาและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะอาจารย์คะสถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรเกิดขึ้นบนโลกนี้มันมักจะมีการเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะอย่างเรื่องความขัดแย้งของอิหร่านกับอิสราเอลนะคะรวมไปถึงปัญหาชายแดนต่างๆเนี่ยในฐานะของนักพยากรณ์เศรษฐกิจค่ะอาจารย์มีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้างแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยควรจะมีความกังวลแล้วก็จะต้องมีการเตรียมการยังไงบ้างอะคะ
คือก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าประเทศไทยเองเนี่ยมีโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่เป็นประเทศเปิด
อืม
ในทางวิชาการนะครับนิยามทางวิชาการประเทศเปิดหรือว่าเราจะใช้คำภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
Open Economy เนี่ย
ค่ะ
คือประเทศที่มีสัดส่วนของการค้าระหว่างประเทศ นั่นหมายถึงการนำเข้าสินค้าและบริการบวกด้วยการส่งออกสินค้าและบริการของประเทศไทยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้ารวมกันแล้วเนี่ยเกินกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อืม
ตรงนี้ถือว่าเป็นเศรษฐกิจเปิดนะครับปัจจุบันเนี่ยไทยเองมีสัดส่วนการค้าระหว่างประเทศก็คือส่งออกบวกนำเข้าเนี่ยครับประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขึ้นไปดังนั้นประเทศไทยเป็นประเทศเปิดฮะ
ค่ะ อืม
การเป็นประเทศเปิดเนี่ยนั่นหมายถึงกระแสโลกาภิวัตน์การเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งใบเนี่ยไม่ว่าบวกหรือลบมีผลต่อไทยทั้งสิ้นนะฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเชิงบวกเช่นทั้งโลกเศรษฐกิจเติบโตดี
ค่ะ
นะครับการค้าการขายคล่องตัวนะครับ มีโลกาภิวัตน์สูงมากลดการกีดกันทางการค้าภาษีเก็บต่ำ
อืม
ไทยก็จะได้ผลในเชิงบวกครับแต่ว่าถ้าสมมติว่า เราเจอสงครามการค้า
ค่ะ
เจอสงครามนะครับระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านและปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งมีผลต่อการส่งออกและท่องเที่ยวเนี่ย เศรษฐกิจไทยก็จะชะลอตัวลง
อืมค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่ามันมีผลเชื่อมโยงกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะพูดถึงในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะที่มันมีความเชื่อมโยงกับความขัดแย้งต่างๆแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์ทีนี้เรากลับมาดูในเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าค่ะน่าจะเป็นเมื่อวานนี้นะคะรัฐบาลก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวของภาพยนตร์ค่ะ Jurassic World Rebirth นะคะที่ได้มาถ่ายทำในประเทศไทยไปเมื่อปีที่แล้วแล้วก็จะมีการเริ่มฉายกันเนี่ยนะคะวันที่สองกรกฎาคมนี้แล้วก็เชื่อว่าจะต้องมีผู้คนเนี่ยเห็นทัศนียภาพที่สวยงามของประเทศไทยมากมายเลยเนี่ยนะคะในเรื่องของสถานการณ์การท่องเที่ยวประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่เป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงยังไงอยู่อะคะอาจารย์คะ
ครับในคำถามนี้มันแยกเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นแรกคือสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถามว่า การท่องเที่ยวของไทยเป็นขาขึ้นหรือขาลงเนี่ย
อืม
เราคงต้องบอกก่อนว่าถ้าเรานับจากจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
เป็นสำคัญนะครับ
อืม
โดยที่ยังไม่ได้คำนึงถึงตัวรายได้จากการท่องเที่ยวนะนะครับ
อืม
ซึ่งของไทยเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันฮะก็คือว่านักท่องเที่ยวจะใช้เงินประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อคนต่อหนึ่งทริปนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขของการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่อหัวต่อคนต่อครั้งเนี่ยมันจะใกล้เคียงเดิมนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นรายได้กับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยจะไปในทางเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวของไทยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีอัตราการขยายตัวติดลบนะครับตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะครับก็ติดลบไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเป็นขาขึ้นขาลงก็บอกว่าเป็นขาลงเล็กๆเป้าหมายที่เราเคยวางไว้ว่าปีนี้อาจจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ
ค่ะ อืม
สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ล้านคนเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้หน่วยงานวิเคราะห์เศรษฐกิจไทยเนี่ยก็เริ่มจะมองแล้วครับว่านักท่องเที่ยวปีนี้อาจจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ล้านคนนะครับ
อืมค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งถ้าเราแยกเป็นตลาดของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็พบว่านักท่องเที่ยวโดยรวมที่เป็นขาลงเนี่ยติดลบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ยนะครับก็ติดลบมาจากสาเหตุหลักที่นักท่องเที่ยวจีนหายไปเยอะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่านักท่องเที่ยวโดยรวมขาลงเนี่ยลงนิดเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยต้องบอกว่าลงเยอะครับเพราะก็ต้องบอกว่าเราเป็นประเทศท่องเที่ยวซึ่งถูกท้าทายจากประเทศคู่แข่งของเรานะก็คือตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเด่นมากนะครับแล้วก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเดิมเนี่ยเราเคยเป็นตลาดท่องเที่ยวที่เป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับเราอาจจะแพ้จีนนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นเบอร์สองของเอเชียนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวของเราเนี่ยอาจจะตามหลังจีนแต่ตอนนี้ญี่ปุ่นเบียดฮะแล้วก็อาจจะพลิกผันแซงหน้าไทยได้ในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เองเนี่ยเราก็จะต้องมานั่งดูว่าเราสูญเสียตลาดชั่วคราวหรือถาวร
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะถ้าเราสูญเสียตลาดของนักท่องเที่ยวจีนชั่วคราวก็หมายความว่าปัญหาเรื่องที่นักท่องเที่ยวจีนเองหรือดาราจีนถูกลักพาตัวไปหรือความกังวลเรื่องความปลอดภัยในการท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
ภาพข่าวต่างๆเนี่ยถ้าเราแก้ได้ภาพระยะยาวเราก็ยังเติบโตต่อเนื่องเป็นขาขึ้นระยะยาวได้นะครับแต่ว่าถ้าเราแก้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นอุปสรรคในเชิงของเราอาจจะกลายเป็นขาลงก็ได้นะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวในโลกโซเชียลเนี่ยเริ่มพูดว่าเอ๊ะมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยมันยังคุ้มค่าเหมือนเดิมไหม
อืม อืม อืม
ทำไมสินค้าบางอย่างแพงขึ้นล่ะทำไมค่าที่พักถึงแพงขึ้น
ค่ะ อืม
ทำไมการคมนาคมขนส่งนะครับอาจจะมีการที่ตั้งราคาไม่เหมาะสมบ้างเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่หน่วยงานของรัฐจะต้องแก้ไขอันนี้คือมุมที่หนึ่ง
อืม
มุมที่สองเมื่อกี้ที่คุณธียาตั้งประเด็นเนี่ยคือว่า
ค่ะ
Jurassic World เนี่ย ที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คำถามสำคัญคือตอนนี้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยที่ในระยะสิบปีที่ผ่านมาเราจะได้ยินหนังนะครับมีผลต่อการท่องเที่ยวของไทย
ค่ะ
เช่นหนังนะครับในระดับฮอลลีวูดเนี่ยเช่นเรื่อง The Beach
อื
The Beach นะครับ
มใช่ ๆ
นะฮะ The Beach เนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยมาเที่ยวชายทะเลเรามากขึ้นนะครับหรือ
ค่ะ
Fast and Furious นะครับ
อืม
ก็มีการมาถ่ายทำที่ภาคใต้ของเมืองไทยนะครับและถ้าเราเห็นหนังเรื่องหลานม่า
ค่ะ อืม
ปรากฏการณ์หลานม่าก็มีผลทำให้คนอาจจะมาเดินตามนะครับสถานที่ถ่ายทำอันนี้เป็นหนังไทยเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรามาดูเรื่องของหนังจีนเช่น Lost in Thailand
อา
ก็จะทำให้เราเห็นว่าโอ้โหบรรยากาศที่เชียงใหม่เองหรือบรรยากาศของของไทยในจุดต่างๆเนี่ยหรือชุดนักเรียนไทยเนี่ยโอ้โหกลายเป็นไวรัลเป็นเป็นลักษณะของอ่ามีมีคนมาแต่งกายแล้วก็เป็นข่าวคราวให้นักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวไทยนะครับ
โอ้โฮ อา ค่ะ
แล้วก็มีหนังหลายเรื่องที่อาจจะมี Impact เช่นเรามีหนังต้มยำกุ้ง
อืม
มาก่อนนะครับ
ค่ะ
ที่จ่าพนมเล่นเนี่ยนะครับก็ทำให้ภาพของมวยไทยเองก็มีความโดดเด่นนะครับ
อืม
หรือล่าสุดเนี่ยสงครามส่งด่วนเนี่ยก็กลายเป็นไวรัลและก็อาจจะทำให้คนเนี่ยมาตามฉากการถ่ายทำนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ อืม
ดังนั้นคงหนีไม่พ้นแล้วครับ Jurassic World ที่มีพื้นที่ถ่ายทำที่ภาคใต้ของเราแล้วเป็นบรรยากาศที่สวยงามมีผลแน่นอนครับนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็อันนี้พอจะทำให้ตัวเลขการท่องเที่ยวเนี่ยพอจะขยับขึ้นบ้างได้ไหมคะอาจารย์
ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งครับเพราะว่า <coughs> การที่คนเข้ามาตามตามหนังเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวามากมายที่จะกระตุกกระตุ้นได้เร็วนะครับ
อืม อืม ค่ะ
เหมือนกับที่เราเคยไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้เนาะ
ค่ะ อา ใช่ๆ
เราเห็นนะว่าในในโปรแกรมทัวร์ก็บอกว่างั้นไปหมู่เกาะนามินะ
ใช่
หมู่เกาะนามิที่เคยถ่ายทำหนังเรื่องนี้
ค่ะ
นะครับนะฮะเรื่องฟูเฮานะใช่ไหมสักอย่างนะ
ค่ะ ๆ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันก็ยังใช้ได้นะในตอนนี้ไปไหนมาอ๋อไปหมู่เกาะนามิไงเคยถ่ายทำเรื่องนี้เพราะนั้นมันก็ยังใช้สะสมต่อเนื่องแต่คำถามคือแล้วเวลาที่คนไปเที่ยวเกาหลีใต้ตอนนั้นเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ถามว่าไปเพราะหนังไหมผมว่าไม่ใช่
อื
แต่ว่าอิทธิพลของหนังเนี่ยมันก็มีผลไกลๆนะครับนะแล้วมันก็สะสมไปเรื่อยๆนะเห็นว่าของไทยเนี่ยตอนนี้โชคดีของเราคือเรามีเสน่ห์หลายอย่างหนึ่งเนี่ยในรีวิวที่เป็นภาษาไทยนะที่เขาตัดตอนมาหรือคนที่เป็นรีวิวเวอร์นะครับทั้งคนที่รีวิวไทยกับคนที่รีวิวทั่วโลกเนี่ย
ม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไทยเป็นประเทศที่น่าเที่ยวมาก
อืม
น่าอยู่
ค่ะ
นะครับและเวลาคนเดินทางนักท่องเที่ยวเดินทางกลับจากเมืองไทยเนี่ยกลายเป็นโลกที่แบบซึมเศร้าไปเลย
อืม
จะกลับจากเมืองไทยรู้สึกแหมเสียดายไม่อยากกลับเลยเมืองไทยเป็นบ้านหลังที่สองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการที่ทำในเชิง marketing หรือทำในเชิงที่ให้ความเห็นตรงๆผมว่ามันมีอิทธิพลต่อนักท่องเที่ยว
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าความสวยงามประเทศไทยสตรีทฟู้ดของไทยนะครับความน่ารักของคนไทยผมคิดว่ามันก็ทำให้การท่องเที่ยวของไทยเนี่ยในระยะยาวเรากลับมาเป็นขาขึ้นได้นะครับถ้าเราแก้ไขปัญหาเรื่องความเข้าใจผิด
อืม
ห <coughs> รือว่าการทำให้คนจีนนักท่องเที่ยวจีนและชาติต่างๆเข้าใจเพราะว่าเราน่าจะแก้ไขและทำให้ดีขึ้นได้ครับ
อืม อืม ค่ะ ก็ถือได้ว่าตอนนี้ประเทศไทยถ้าเรามองรวมๆแล้วเนี่ยนะคะ รอยยิ้มก็ยังคงมีอยู่ อาหารอะไรต่างๆทุกอย่างก็ยังคงน่าท่องเที่ยวอยู่ แสดงว่ามันก็จะมีปัจจัยต่างๆที่มาทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหายไปด้วย ตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะปรับปรุงตรงส่วนไหนบ้างคะอาจารย์คะ
คือผมคิดว่าหน่วยงานของรัฐคงจะทราบนะครับผมอาจจะไม่ได้
อืม
<coughs> อยู่ในภาคของการท่องเที่ยวตรงแต่ว่า
ค่ะ
เราก็สอบถามจากหอการค้าไทยนะครับคนที่อยู่ในภาคการท่องเที่ยวบางทีเราก็จะถามจากคนที่เป็นไกด์บ้างนะครับ
ค่ะ อืม
มัคคุเทศก์ต่างๆแล้วก็สอบถามเนี่ยคือหนึ่งนะครับขณะที่ผมเองเดินทางไป ประเทศจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีอาจารย์เวลาเราไปติดต่องานทางงานทางด้านวิชาการเนี่ยก็มีอาจารย์บุคลากรของคนประเทศจีนและกับไต้หวันเนี่ยบอกว่าเอ๊ะเมืองไทยปลอดภัยไหมเนี่ย
อ๋อเขากลัวเรื่องความปลอดภัย
นี่คือคำถามนะครับ คือ
อืมค่ะ
อ่าใช่ครับอันนี้เป็นความกังวลจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราได้ยินมาก็คือว่าเนื่องจากมันเหมือนกันในโลกโซเชียลนี่แหละ
อืม อืม
ที่ถ้าคุณนะครับธีรยากับท่านผู้ฟังเนี่ยลองเข้าไปดูในโลกโซเชียลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นพาดหัวหนังสือพิมพ์หรือพาดหัวในโซเชียลเนี่ย
ค่ะ
การพาดหัวเนี่ยมันจะดูหวือหวา
อา
และคำบางทีมันเป็นคำแรงที่สะดุดและสะกิดใจได้
ค่ะ อืม
นะครับเช่นมาประเทศนี้ปลอดภัยแค่ไหนระวังนะเดี๋ยวจะโดนล้วงตับอะไรแบบนี้
อื
มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่มันแก้ไม่ง่าย
ม อืมค่ะ
แต่ยังไงก็ต้องแก้ครับแล้วเราสังเกตว่าหลังๆในเวลาคนอย่างเช่นคนจีนเข้ามารีวิวแล้วโอ้ปลอดภัยไม่เห็นไม่ปลอดภัยเลย
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันได้เผยแพร่ในใน YouTube ซึ่งเราเห็นแต่ในตัวของทางทางของจีนเองเนี่ยที่เขาใช้เนี่ยนะครับโซเชียลของเขาเนี่ยมันเข้าไปถึงไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นที่ต้องทำการแก้ไขนะครับให้เขาเกิดความเข้าใจขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะได้ยินก็คือว่าทัวร์ของจีนเมื่อก่อนมาเนี่ยที่มีจำนวนเยอะเนี่ยเป็นทัวร์ที่เรานิยามเขาว่าทัวร์ศูนย์เหรียญ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่ๆ
นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นมุมสองมุมสิ่งที่ผมได้ยินอันแรกก็คือเราบอกว่าถ้าเอ๊ะทัวร์เข้ามาทัวร์เข้ามาเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะไม่มีธุรกิจไทยเข้าไปผูกพันได้ประโยชน์มากนัก
อืม
นะครับอันนี้เราได้ยิน
ค่ะใช่
แต่มันก็เป็นการที่เราเริ่มไม่สนับสนุนทัวร์ศูนย์เหรียญและมันเป็นการบล็อกหรือเป็นการที่ทำให้กลุ่มธุรกิจนี้เนี่ยเขาออกไปจากประเทศไทย
ค่ะ อ๋อ
เพราะนั้นมันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวจีนที่มากับกลุ่มทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยเริ่มหายไป
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่คุยกันอยู่ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเราต้องการจำนวนนักท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่าทัวร์ศูนย์เหรียญจะเป็นประโยชน์ไหมนะครับอันนี้ผมว่าอันนี้อันหนึ่ง
อา ค่ะ
อีกอันที่ผมได้ยินมาถ้าผิดก็ขออภัยนะครับอาจจะใช้คำบางคำที่อาจจะฟังแล้วดูแปลกๆไปบ้างแต่ว่าก็มีกลุ่มนะครับคนทำธุรกิจก็บอกเหมือนกันว่า
ค่ะ อืม
บางครั้งเราเรียกทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยเราเรียกว่าทัวร์อั้งยี่
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นคำที่ไม่สุภาพ
ค่ะ ๆ
ซึ่งบางครั้งก็จะได้ยินมาว่าเขาบอกว่ากลุ่มธุรกิจที่เป็นกลุ่มบางธุรกิจของจีนเองเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ารู้สึกไม่สบายใจกับคำเหล่านี้
อืมเขาไม่สบายใจ
เพราะ กลุ่มทัวร์กลุ่มธุรกิจเขาก็อาจจะหายไปเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับอันนี้เป็นข้อสังเกตซึ่ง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 บางทีผมอาจจะได้ยินมา
อืม ค่ะ
ถูกต้องไม่ถูกต้องก็ขออภัยก่อนนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมได้ยินมาคนพูดกับผมเขาพูดแบบนี้แหละ
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่กว้างขวางเป็นสาเหตุสำคัญหรือเปล่าเนี่ยผมว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องเข้าไปตรวจสอบ
ค่ะ
บางทีคำพูดหนึ่งคำมันอาจจะมีความหมายมากมายนะครับเพราะนั้น
อืม
ก็อาจจะเป็นสองมุมอย่างที่บอกคือข่าวคราวในโลกโซเชียลของจีนที่บอกว่าไทยไม่ปลอดภัยอันนี้มี Impact แน่
ค่ะ ค่ะ
นะครับสองเนี่ยก็คือกลุ่มทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยอาจจะมี
อืม
Impact อยู่นะครับ
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่า Social ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลมากเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ อาจารย์พูดมาแบบนี้แสดงว่านักท่องเที่ยวรายใหญ่ของประเทศไทยของเราเนี่ยก็ยังคงเป็นกลุ่มของคนจีนอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเบอร์หนึ่งเนี่ยกลับกลายมาเป็นมาเลเซียนะครับ
อืม อ๋อมาเลเซียค่ะ
เพียง เพียงว่าเราก็ต้องต้องเข้าใจโครงสร้างนิดนึงนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกอย่างที่บอกนะครับบางทีเราได้ยินหน่วยงานของรัฐเนี่ยเวลาแถลงข่าวหรือเวลาให้ข้อมูลเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะไม่ได้อธิบายโครงสร้าง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครได้คุ้นเคยกับโครงสร้างเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นโครงสร้างที่เป็นแบบนี้อยู่นะครับ
อืม
ก็คือหนึ่งเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนมาเนี่ยเขาจะบินมา
ค่ะ
นะครับก็เป็นกรุ๊ปทัวร์นั่นแหละหรือมาเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลังๆเนี่ยนักท่องเที่ยวเริ่มมาเองมากขึ้นเวลา
อืม ค่ะ
รายงานเรื่องการท่องเที่ยวตัวเลขที่ทางการประกาศเนี่ยรายงานในคณะกรรมการหอการค้าไทยเวลาประชุมประจำเดือนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยบอกว่าแม้ว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่มี budget น้อยงบประมาณน้อยเช่นทัวร์ศูนย์เหรียญแบบนี้จะมาน้อย
อืม ค่ะ
แต่โรงแรมขนาดใหญ่เนี่ยบอกว่านักท่องเที่ยวที่มาเองเนี่ยกลุ่มนี้มีกำลังซื้อสูงเนี่ยมามากขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือว่า นักท่องเที่ยวจีนที่มาคือบินมา
ค่ะ
เราจะไม่ค่อยได้ยินนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาจากด่าน
อา
เชียงของหรือท่าเรือเชียงแสน
อา ค่ะ
นั่งรถมาเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นน้อยมาก
ค่ะ
แต่นักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาที่ด่านสะเดา
อืม
ที่ปารังเบซาหรือที่สงขลานะครับที่นราธิวาสกับสงขลาหรือเข้ามาทางเบตงที่ยะลา
ค่ะ สงขลาอืม ค่ะ ค่ะ
แต่นั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขาโทษทีโทษทีนักท่องเที่ยวมาเลเชื้อสายจีนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับแต่ว่าการบินมาเนี่ยอาจจะไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ระยะเวลายาวนานการใช้จ่ายเนี่ยบางทีมูลค่ามันอาจจะไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตอนนี้จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเยอะคือมาเลเซีย
อ๋อ
ซึ่งน่าจะมาสาเหตุหลักจากการข้ามแดน
ค่ะ
เบอร์สองก็ยังเป็นจีนนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นการบินมานะครับเพราะฉะนั้นตลาดหลักของไทยก็ยังวนเวียนอยู่นะครับห้าเจ้าหลักก็คือมาเลจีนนะครับแล้วก็ตัวเกาหลีใต้นะครับอินเดียและก็รัสเซียครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ แล้วประเทศแถบยุโรปล่ะคะอาจารย์ที่เรามองว่า เอ๊ะ เขาจะเข้ามาในเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือเปล่า หรือว่าเข้ามาท่องเที่ยวที่เป็นแบบ Long vacation ระยะยาวแบบเนี้ยค่ะ
ยุโรปน่าจะยังมาเยอะนะครับผมถามทางด้านจังหวัดกระบี่เนาะ
อืม ค่ะ
นะครับนักเที่ยวมาเยอะครับและส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการอยู่ยาว
อืม
อย่างเช่นว่าเขาอยู่ประเทศเขาเนี่ยในช่วงของไตรมาสที่สี่มันหนาว
ค่ะ
เขาก็หลบหนาวก็มาอยู่ในไทยอากาศอุ่นนะครับ
อืม
ไม่ได้ร้อนมากนะครับเพราะก็มีแดดแล้วก็มีความเย็นอยู่บ้าง
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็ได้รับสวัสดิการของภาครัฐเขาก็มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับก็มาฮะเพราะนั้นนักเที่ยวยุโรปมาครับ แล้วก็
อืม
ก็มีนักท่องเที่ยวยุโรปนะครับเยอรมันสหราชอาณาจักรแล้วก็ทางด้านสแกนดิเนเวียนะฮะแล้วก็รัสเซียก็ก็ก็จะมานะครับเพราะฉะนั้นยุโรปยังมาครับมาแน่นอนฮะแล้วก็ยังเป็นตลาดหลักของเรานะเพียงแต่ว่าจำนวนเนี่ยเมื่อเทียบกับจีนกับมาเลมันอาจจะหลักไม่ได้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นตลาดที่เรามีอยู่เนี่ยสมมติว่าตลาดญี่ปุ่นนะฮะตลาดของเยอรมันตลาดอังกฤษพวกนี้ก็จะเป็นหลักล้านนะฮะก็ถือว่ามาไม่ใช่กลุ่มต้นๆนะครับแต่ว่าก็ถือว่าน่าจะติดท็อปสิบครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วแบบนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยค่ะอาจารย์ ถือว่าเป็นแหล่งเงินสำคัญของการหมุนเวียนเศรษฐกิจในประเทศไทยได้หรือเปล่าคะ
ก็ถือว่าเป็นนะครับเมื่อกี้คุณชยาก็พูดถึงนักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยจะไปที่
อืม อา
wellness มั้งไหม
อา ค่ะ
นะครับก็ต้องบอกว่า เราก็ได้ยินว่าเขาก็ไปพักผ่อนในที่ที่เป็น wellness spa อันนี้มีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นการรักษาพยาบาลเนี่ยกลุ่มที่น่าสนใจคือกลุ่มตะวันออกกลาง
อืม
ซึ่งก็จะมารักษาพยาบาลในกรุงเทพมหานครนะเพราะเขาได้เงินสวัสดิการจากภาครัฐเขาด้วยค่ารักษาพยาบาลก็มาจากรัฐเขาก็ช่วย
ค่ะ อืม
support นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่สำคัญนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แน่นอนแล้วครับว่าการท่องเที่ยวยังมีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนเศรษฐกิจเพราะว่า supply chain ของการท่องเที่ยวไทยเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไทย
ค่ะ
นะครับ
อืม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่แล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยยิ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาและคึกคักเนี่ยเศรษฐกิจก็จะหมุนเวียนดีเพราะว่ากำลังซื้อของต่างชาตินี่สูงกว่าไทย
ค่ะ
เวลาคนไทยจ่ายนักท่องเที่ยวจังหวัดไหนที่คนไทยไปเยอะเนี่ยนะครับเศรษฐกิจก็คึกคักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ามีชาวต่างชาติเยอะเนี่ยความคึกคักมันจะมากกว่าเพราะว่าการใช้จ่ายของเขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาพร้อมจ่ายเพราะว่าค่าครองชีพของบ้านเขาสูงบ้านเราต่ำเขาก็ควักเพลินแหละฮะนะครับแล้วเขาคนมาเที่ยวเนี่ยมันไม่เหมือนคนมาอยู่อย่างเช่นว่าเราเป็นคนไทยเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยเราบอกเดี๋ยวเราก็มาอีก
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ใช้จ่ายกรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเราไปเที่ยวต่างประเทศเราบอกว่าไหนๆนานๆมาครั้งเราจ่ายเต็มที่เลย
อืม อา ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวยังเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญครับแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ยังเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยใช่ครับ
อืม ค่ะ เราพูดถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวไทยเองล่ะคะอาจารย์มีตัวเลขของการเดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆ หรือว่าการจับจ่ายใช้สอยในช่วงครึ่งปีแรก แล้วก็คาดการณ์ช่วงปีครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะ เป็นไงบ้างอะคะ
คือผมคิดว่าจุดสำคัญคือผมพยายามที่บอกว่าความยากของการให้สัมภาษณ์รายการเนี่ยแต่ละรายการความยากผมคือผมไม่รู้ผมจะหยิบตัวเลขที่อยู่เนี่ยมาได้ไงบางทีต้องบอกได้ฟังว่าบางทีผมก็จะจำไม่ได้ทั้งหมดนะครับ
<chuckles> อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแนวไม่น่าจะผิดไปมากเนาะ
ค่ะ
คือเป้าหมายของการนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็จะประมาณร้อยล้านคนครั้งฮะ
อื
นะครับ
ม
แล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวผมคิดว่านักท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยผมไม่ได้ตามตัวเลขเนาะ
ค่ะ
แต่ก็น่าจะเป็นตัวเลขที่อยู่ในเป้าหมายได้ก็จะย่อเหมือนนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเริ่มเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยเนี่ย
อืม
และรัฐบาลก็เลือกเป็นเป้าหมายคือเราจะได้ยินข่าวคราวของการเที่ยวคนละครึ่ง
อา ใช่ๆ
ที่เป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะๆ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่านักท่องเที่ยวไทยก็ยังเที่ยวบ้าง
อืม
นะครับแต่ว่าผมได้ยินจากภาพจังหวัดต่างๆแล้วบอกมาว่าตลาดท่องเที่ยวของไทยก็หายไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ชะลอตัวลงไปตามภาวะเศรษฐกิจแต่ผมคิดว่าปีนี้เนี่ยจำนวนร้อยคนครั้งก็น่าจะทะลุเป้าหมายได้อยู่นะครับ
อืม หนึ่งร้อย คนต่อการท่องเที่ยว หนึ่ง ครั้ง
ใช่ก็คือร้อยล้านคนครั้งก็น่าจะเนี่ยแหละครับก็คือรวมไปเสร็จเที่ยวหลายครั้งก็นับหนึ่งนะครับ
<chuckles> อืมค่ะ
ก็น่าจะเที่ยวกันร้อยล้านครั้งนะประมาณนั้นแหละครับ
อืม ค่ะ ก็พูดถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยเนี่ยนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นแหล่งเงินขนาดใหญ่ที่สามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศไทยได้ อาจารย์คะในฐานะของสถาบันการศึกษาทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยนะคะ ได้มีการวางรากฐานในส่วนของการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหรือว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่จะสามารถมาส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืนแบบนี้ค่ะ มีบ้างไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ
คงต้องบอกนะครับว่าก็เป็นหนึ่งในความภูมิใจเนอะในฐานะอธิการบดีนะครับ
ค่ะ
ก็ในสมัยที่ผมเป็นอธิการบดีเนี่ยคณะท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการของมหาวิทยาลัยการค้าไทยเนี่ย
อืม
เราได้ยื่นนะครับไปสมัครหรือไปประเมินคุณภาพ ให้เป็นมหาลัยที่โดดเด่นทางด้านการสอนด้านการท่องเที่ยว
อืม
เขาจะเรียกว่า
อ๋อ
TED Qual TED ก็จะมาจาก Tourism
ค่ะ
นะครับ ตัว T และตัวอี
ที
ดี เนี่ยก็คือ Education
อืม ค่ะ
Qual ย่อมาจากว่า Quality นะครับเพราะฉะนั้นเราเรียกว่า
Quality อืม
TED Qual Award ก็คือรางวัลสำหรับการสอน
โอ้
ด้านการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะครับ
อืม
และก็คนคนประเมินเนี่ยก็คือ ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ
ค่ะ
นะครับ ยู เอ็น ก็คือสหประชาชาติ
ค่ะ
ดับเบิลยู ที โอ ก็คือ World Trade Organization
โอ
ก็คือเป็นหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวโลกที่สังกัดสหประชาชาติ
้ ค่ะ อืม
เราสมัครครั้งแรกนะครับ เราได้เกรดสูงสุด
โอ
A
้
เป็นระยะเวลา สาม ปีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งเดียวในประเทศไทยที่ได้ จากได้ทั้งหมดตอนที่เราขอเนี่ยเราได้เป็นเบอร์สี่ เราเป็น
อืม
นะฮะเบอร์สี่ในมหาลัยไทยที่เปิดทางด้านการท่องเที่ยวแล้วไปไปขอเนี่ยเราเป็นเบอร์สี่นะครับ แล้วเป็นหลักสูตรเดียวที่เป็นหลักสูตรของภาคเอกชน
ค่ะ
และเป็นหลักสูตรที่ใช้ภาษาไทย
อืม อืม
นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยมีหลักสูตรที่สอนปริญญาโทนะครับภาคภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็สอนปริญญาตรีภาคภาษาอังกฤษ
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วเราก็เป็นมหาลัยเอกชนเดียว ตอนนี้เรา apply รอบสองนะครับเราก็หวังว่าเราจะได้ต่อเนื่องนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องการวางรากฐานในการเรียนการสอนเนี่ยคณะท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการของมหาลัยแห่งชาติไทยเนี่ยเราให้เด็กทำงานปฏิบัติในสถานที่จริงเลยตั้งแต่ปีหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามนะครับและสี่
อืม อืม
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับสูงนะครับ แล้วก็คุณภาพการเรียนการสอนก็ได้ระดับโลกมาครับ เราก็วางรากฐานนะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็เชื่อมโยงกับหอการค้าไทย
อืม
ในการที่จะเรียกว่าสร้างนะครับแหล่งฝึกงานให้กับนักศึกษา
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นแนวทางในการปรับคุณภาพการเรียนการสอนเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราดำเนินการอยู่ครับ
อืม อืม ค่ะ ถ้าไม่ได้สัมภาษณ์อาจารย์ แล้วก็พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยว แล้วก็การเรียนการสอนเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย มองภาพไม่ออกเลยนะคะว่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยได้ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย เพราะว่าเราก็มองว่าเป็นมหาลัยเกี่ยวกับสอนเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆไปนะคะอาจารย์
ครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าวิสัยทัศน์ที่เราตั้งไว้เนี่ยโดยสภามหาวิทยาลัยบอกว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในอาเซียนนะครับด้านการค้าและธุรกิจบริการ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นธุรกิจบริการดังนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยการค้าไทยจึงเปิดสาขาหรือว่าเปิดคณะพยาบาลศาสตร์
โอ้ มีพยาบาลด้วย
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เป็นปีแรกที่เราเปิดพยาบาล ซึ่งก็จะเริ่มเรียนสิงหาคมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็สมัครได้อยู่นะเพราะว่าเราต้องรอสัมภาษณ์คือเนื่องจากถ้าหลายๆคณะเนี่ยเราจะสมัครปั๊บก็จะได้รหัสนักศึกษาไปเลย
อืม
แต่คณะพยาบาลเนี่ยสมัครปั๊บเนี่ยเราจะต้องรอสัมภาษณ์เพราะว่าเรามีแหล่งทุน
ค่ะ อ๋ออ๋อค่ะ
มีทุนการศึกษาให้นะครับ ซึ่งก็ก็เลยจะต้องสัมภาษณ์เพื่อดูว่านักศึกษาเนี่ยจะได้ทุนการศึกษาหรือไม่ครับ
ค่ะ อืม ทันไหมคะ ตอนนี้น้องๆสนใจก็ยังสามารถเข้าไปสมัครกันได้อยู่ใช่ไหม
คุณจิรยาสมัครก็ทันนะ
<laughs> อายุอาจจะไม่ได้แล้วนะคะอาจารย์
ฮะยัง ก็ คือเราเปิดเรียนสิงหาคมนะครับเพราะนั้นก็สมัครมิถุนากรกฎาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเปิดสัมภาษณ์ก็รีบสมัครนะฮะถ้าสนใจนะครับ
อืม อืม อืม
เรารับได้ประมาณปีละสี่สิบกว่าคนเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปดูรายละเอียดกันได้นะคะ ที่ทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เปิดหลากหลายสาขานะคะ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวของเศรษฐกิจเท่านั้น ตอนนี้ก็มีเรื่องราวของการบริการต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน